สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่คลาสพลังจักรวาล อวตาร ร้อยแปด week ที่สองนะคะ week นี้เราจะมาทำแบบทดสอบ Work shop พลังงานหยินหยางในตัวเราทุกคนนะคะ เราทุกคนมีพลังงาน masculine energy และ feminine energy กันทุกคนอยู่แล้ว ดังนั้นการทำแบบทดสอบนี้จะทำให้เรารู้ว่าเรามีพลังงานหยินมากไปหรือพลังงานหยางมากไปนะคะ พอมีพลังงาน หยางมากไป จะทำให้ เราสมองซีกซ้ายของเราอะ มันทำงานเยอะไป มันจะทำให้เรามองไม่ค่อยเห็นตาที่สามทำงานไม่ดี ซึ่งพลังงานหยางเนี่ยจะเป็นพลังงานผู้ชาย ตรรกะเหตุผล logic จะทำให้การที่เรา มองเห็นกับจิตสัมผัส จิตสัมผัสจะเด่นกว่าตาที่สามนะคะ แต่ถ้าเรามีพลังงานหยินมากไป สิ่งที่เรา ตั้งใจปรารถนาจะทำให้มันสำเร็จ มันก็เกิดขึ้นได้ยาก ดังนั้นเราจะต้องมา balance พลังงานหยินหยางในตัวเรา ให้มัน balance มากขึ้นด้วยการทำแบบทดสอบนี้ แล้วทุกคนเอาไปปรับใช้ในแต่ละ กิจวัตรประจำวันของเราทุกคนได้เลยนะคะ มีทั้งหมด สิบห้า ข้อให้ทุกคนเตรียมกระดาษ แล้วก็ปากกามาให้คะแนนตัวเองว่า เราจะได้คะแนนเท่าไหร่นะคะ พอจบคำถาม สิบห้า ข้อแล้วเราก็รวมคะแนนแล้วตวงจะอ่านว่าแต่ละคนได้คะแนนเท่าไหร่กันนะ โอเค ไปข้อที่หนึ่งเลยนะคะ ข้อที่หนึ่ง หากคุณไปรับประทาน อาหารที่ร้านโปรดและพบว่าอาหารสุดปลื้มที่คุณสั่งทุกครั้งนั้นมันไม่ได้มาตรฐานความอร่อยเหมือนเคย คุณจะบอกทางร้านให้ทำมาให้ใหม่หรือไม่ ข้อกอแน่นอนก็มันเงินของคุณนี่นา ข้อขอไม่เปลี่ยนหรอกกินให้มันหมดหมดไปจะได้ง่ายกว่า ข้อคออาจจะคืนเงินแต่คงไม่บ่นว่าอะไรมากมาย ถ้าคุณเลือกข้อกอคุณได้สิบคะแนน ถ้าคุณเลือกข้อขอคุณได้ศูนย์คะแนน ถ้าคุณเลือกข้อคอ คุณได้ห้าคะแนนค่ะ ต่อไปข้อที่สอง คุณจะต้องไปสัมภาษณ์งานใหม่ที่เงินเดือนสูงมากกว่า คุณรู้สึกตัวเองว่า มีวี่แววจะได้งานนี้มากน้อยแค่ไหน ข้อกอ คุณรู้สึกว่าไม่น่าจะได้ แต่ที่ไปสัมภาษณ์เพราะอยากลองมากกว่า ข้อขอ คุณอยากได้งานนี้มาก และจะพิสูจน์ให้เห็นว่าคุณคือคนที่เขาต้องการ ข้อคอ อาจจะได้หรืออาจจะชวดก็ได้ ไม่แน่ ถ้าคุณเลือกข้อกอ คุณได้ศูนย์คะแนน ถ้าคุณเลือกข้อขอ คุณได้สิบคะแนนค่ะ ถ้าคุณเลือกข้อคอ คุณได้ห้าคะแนน ต่อไปข้อที่สามนะคะ การออกกำลังกายประเภทใดที่คุณสนใจมากที่สุด ข้อกอคุณชอบประเภทที่ใช้แรงน้อยๆ เช่น เล่นโยคะ เดิน รำไทเก๊ก ข้อขอ คุณชอบประเภทที่ต้องแข่งขันกันและออกแรงมากๆ ข้อคอ คุณหลงใหลการออกกำลังกายและกีฬาทุกประเภท ถ้าคุณเลือกข้อกอ คุณได้ศูนย์คะแนนค่ะ ถ้าคุณเลือกข้อขอ คุณได้สิบคะแนน ถ้าคุณเลือกข้อคอ คุณได้ห้าคะแนนค่ะ ต่อไปข้อที่สี่นะคะ คุณจำความฝันของคุณได้แม่นยำแค่ไหน ข้อกอ แค่บางครั้งเท่านั้นขึ้นอยู่กับว่าคุณจะตื่นนอนเร็วแค่ไหน ข้อขอ แทบจะจำได้ทุกครั้ง บางครั้งถึงกับจำสีและรายละเอียดได้เลย ข้อคอ ไม่รู้สึกตัวเลยสักนิดว่าตัวเองฝัน ถ้าคุณเลือกข้อกอ คุณได้ห้าคะแนนค่ะ ถ้าคุณเลือกข้อขอ คุณได้ศูนย์คะแนน ถ้าคุณเลือกข้อคอ คุณได้สิบคะแนนค่ะ ต่อไปข้อที่ห้านะคะ หากมีใครขอให้คุณจัดการ งานสำหรับคนสามสิบคน เช่น เตรียมอาหาร จัดสถานที่ประชุม คุณมั่นใจในความสามารถตัวเองแค่ไหน ข้อกอ รีบคว้าโทรศัพท์และเริ่มจัดการภายในทันที ข้อขอ ตื่นเต้นและประหม่า ข้อคอ ผ่อนคลายและทำให้ดีที่สุด และสนุกกับประสบการณ์นั้นๆ ถ้าคุณเลือกข้อกอ คุณได้สิบคะแนนค่ะ ถ้าคุณเลือกข้อขอ คุณได้ศูนย์คะแนน ถ้าคุณเลือกข้อคอ คุณได้ห้าคะแนนค่ะ ต่อไปข้อที่หกนะคะ เวลาอ่านหนังสือเรื่องโหราศาสตร์ การกลับชาติมาเกิด หรือเรื่องเร้นลับที่พิสูจน์ยาก อารมณ์คุณเป็นแบบไหน ข้อกอ เปิดใจกว้าง แค่จักรวาลนี้ก็แปลกอยู่แล้ว และคุณเองก็ตื่นเต้นกับเรื่องแปลกๆด้วย ข้อขอ เย้ยหยัน คุณเชื่อแต่สิ่งที่เป็นวิทยาศาสตร์พิสูจน์ได้เท่านั้น ข้อคอ อ้าแขนรับ คุณเองรู้สึกว่าตัวเองมีญาณพิเศษอยู่บ่อยๆ ถ้าคุณเลือกข้อกอ คุณได้ห้าคะแนนค่ะ ถ้าคุณเลือกข้อขอ คุณได้สิบคะแนน ถ้าคุณเลือกข้อคอ คุณได้ศูนย์คะแนนค่ะ ต่อไปข้อที่เจ็ดนะคะ เวลาที่ปรึกษาหารือกันเป็นกลุ่ม คุณมักจะนั่งเฉยๆ ปล่อยให้คนอื่นออกความคิดเห็นของตัวเองไปใช่ไหม ข้อกอ ใช่สิ ถ้าทุกคนกำลังพูด คุณก็ไม่อยากจะพูดขัดจังหวะหรอก ข้อขอ ไม่ยอมเด็ดขาด ถ้าคุณมีประเด็นก็พูดเลย การปรึกษาก็ต้องทำกันอย่างนี้แหละ ข้อคอ จะพูดเฉพาะเวลาที่มีเรื่องให้พูดเท่านั้น ถ้าคุณเลือกข้อกอนะคะ คุณได้ศูนย์คะแนนค่ะ ถ้าคุณเลือกข้อขอ คุณได้สิบคะแนน ถ้าคุณเลือกข้อคอ คุณได้ห้าคะแนนค่ะ ต่อไปข้อที่แปดนะคะ ถ้าเจอเรื่องกลืนไม่เข้าคายไม่ออก คุณจะเชื่อความรู้สึกหรือเหตุผล ข้อกอ ความรู้สึกอะไรกัน คุณต้องคิดทบทวนเรื่องราวให้ละเอียดเท่านั้นแหละ ข้อขอ คุณพยายามฟังความรู้สึกของตัวเอง ซึ่งมักจะแม่นยำกว่าการเชื่อเหตุผล ข้อคอ คุณรู้สึกตัวเองนะ แต่ไม่ยอมไว้ใจ ชอบไปใช้หลักเหตุผลอยู่ดี ถ้าคุณเลือกข้อกอ คุณได้สิบคะแนน ถ้าคุณเลือกข้อขอ คุณได้ศูนย์คะแนนค่ะ ถ้าคุณเลือกข้อคอ คุณได้ห้าคะแนนค่ะ ต่อไปข้อที่เก้านะคะ คุณจะทำอย่างไรหากมีใครให้คุณใช้คอมพิวเตอร์ชนิดที่คุณไม่เคยใช้ไม่เคยเห็นมาก่อน ข้อกอ ใช้อย่างมั่นใจ แค่ดูคู่มือแล้วทำตาม ข้อขอ ไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ แต่ถ้างงตรงไหนคุณจะขอให้คนช่วยเหลือทันที ข้อคอ จะไปรู้เหรอ แตะคอมพิวเตอร์ทีไรก็ปวดหัวทุกที ถ้าคุณเลือกข้อกอ คุณได้สิบคะแนนค่ะ ถ้าคุณเลือกข้อขอ คุณได้ห้าคะแนนค่ะ ถ้าคุณเลือกข้อคอ คุณได้ศูนย์คะแนนค่ะ ต่อไปข้อที่สิบนะคะ เวลาที่สะเทือนใจหรือเสียใจ คุณจะเก็บอารมณ์ไว้หรือเปล่า ข้อกอ ไม่เก็บ คุณต้องคุยเพื่อระบายมันออกไป ข้อขอ ความเก็บอาการไม่เป็นของคุณ ทำให้คุณพลั้งปาก คำพูดที่ต้องมานั่งเสียใจภายหลังเสมอ ข้อคอ คุณจะลืมมันเสีย เพราะยิ่งคุยก็ยิ่งเปิดปมปัญหามากขึ้น ถ้าคุณเลือกข้อกอ คุณได้ห้าคะแนนค่ะ ถ้าคุณเลือกข้อขอ คุณได้สิบคะแนน ถ้าคุณเลือกข้อคอ คุณได้ศูนย์คะแนนค่ะ ต่อไปข้อที่สิบเอ็ดนะคะ มีคนว่าคุณเป็นคนจี้งานหรือชอบบงการบ่อยๆไหม ข้อกอ บ่อยเลย แต่ถ้าไม่เคี่ยวงานจะเสร็จไหมล่ะ ข้อขอไม่เคย ก็คุณไม่ได้เป็นอย่างนั้นซะหน่อย ข้อคอ แล้วแต่อารมณ์ของคุณตอนนั้น ถ้าคุณเลือกข้อกอ คุณได้สิบคะแนนค่ะ ถ้าคุณเลือกข้อขอ คุณได้ศูนย์คะแนนค่ะ ถ้าคุณเลือกข้อคอ คุณได้ห้าคะแนนค่ะ ต่อไปข้อที่สิบสองนะคะ คู่ของคุณเป็นคนที่ชอบเข้าสังคม กล้าพูดกล้าทำ และชอบควบคุมหรือไม่ ข้อกอไม่เด็ดขาด คุณมักดึงดูดคนที่ช่างวิเคราะห์ และไม่ทะเยอทะยานนัก ข้อขอ ไม่หรอก คุณดึงดูดคนที่เงียบๆ แต่ก็กล้าแสดงออก ข้อคอ ใช่สิ ส่วนใหญ่คุณดึงดูดคนที่เข้าสังคมเก่ง และกล้าแสดงออกทั้งนั้น ถ้าคุณเลือกข้อกอ คุณได้สิบคะแนนค่ะ ถ้าคุณเลือกข้อขอ คุณได้ห้าคะแนน ถ้าคุณเลือกข้อคอ คุณได้ศูนย์คะแนนค่ะ ต่อไปข้อที่สิบสามนะคะ คุณคิดอย่างไรกับการนั่งวิปัสสนากรรมฐาน ข้อกอ ก็ชอบสิ จิตใจจะได้สงบลงบ้าง ข้อขอ ไม่สนใจ นั่งนิ่งๆ ไม่เป็นเอาเสียเลย ข้อคอ ขอคิดดูก่อน ถ้าคุณเลือกข้อกอ คุณได้ห้าคะแนนค่ะ ถ้าคุณเลือกข้อขอ คุณได้สิบคะแนน ถ้าคุณเลือกข้อคอ คุณได้ศูนย์คะแนน ข้อสิบสี่ คุณคิดว่าตัวเองเข้ากับคนอื่นได้ง่าย และเป็นคนสบายสบายหรือไม่ ข้อกอ ใช่สิ คุณเป็นคนไม่เครียดมากนะ ข้อขอ ไม่ คุณขี้กังวลมาตั้งแต่เกิด และขอเป็นคนคุมเกมดีกว่า ข้อคอ บางครั้งเท่านั้นเอง ภายนอกคุณดูเหมือนสงบนิ่งแต่ข้างในนี่ ตระหนกเชียวละ ถ้าคุณเลือกข้อกอ คุณได้ศูนย์คะแนนค่ะ ถ้าคุณเลือกข้อขอ คุณได้สิบคะแนน ถ้าคุณเลือกข้อคอ คุณได้ห้าคะแนนค่ะ ต่อไปข้อที่สิบห้า ข้อสุดท้ายนะคะ คนทั่วไปคิดว่าคน คุณเป็นคนสนุกสนานหรือไม่ ข้อกอไม่ คุณเป็นคนจริงจังและมักเก็บตัว ข้อขอใช่ ส่วนมากคุณชอบเข้าสังคมและการสังสรรค์ ข้อคอ แล้วแต่อารมณ์ของคุณตอนนั้น ถ้าคุณเลือกข้อกอคุณได้ศูนย์คะแนนค่ะ ถ้าคุณเลือกข้อขอคุณได้สิบคะแนน ถ้าคุณเลือกข้อคอคุณได้ห้าคะแนนค่ะ พวกเรารวมคะแนนกันเลยนะคะ ผู้ที่ได้คะแนน ศูนย์ถึงสี่สิบห้า คะแนนนะคะ คุณเป็นคนที่มีพลังงานหยินเอามากๆนะคะ ซึ่งหมายถึงสมองซีกขวาของคุณทำงานมากเกินไปนะคะ จึงค่อนข้างจะเพ้อฝันอ่อนไหวและเก็บงำความรู้สึกของตนไว้มากกว่าจะแสดงให้เห็น คุณอาจจะมีความคิดสร้างสรรค์และมีญาณสังหรณ์ที่ดี แต่ทำให้สิ่งเหล่านี้เป็นรูปเป็นร่างไม่ค่อยเก่งนัก คุณขาดพลัง บ้างบางคราวและไม่อยากจะออกแรงทำอะไร เพราะเฝ้าคิดถึงแต่ตัวเองและยึดติดกับตัวเองเท่านั้น บางครั้งเข้าสังคมกับคนหมู่มากได้ยาก จึงมักจะอยู่กับเพื่อนเดิมๆ หน้าเดิมๆ หรือเพื่อนสนิท สองสาม คน มากกว่านะคะ ยิ่งคะแนนในส่วนนี้ น้อยแค่ไหน ก็หมายถึงว่าการที่เป็นพลังงานหยินมากขึ้นเท่านั้นนะคะ ตัวคุณเองอาจจะเพ้าพานอะไรมามากมายในโลกใบนี้เยอะแยะ แต่ยังขาดแรงกระตุ้น และขาดความสามารถในการใช้ญาณในชีวิตประจำวันของคุณ คุณจึงควรหมั่น ในการ หายึดหลักหาเหตุผลควบคู่กับความรู้สึกของคุณ เพราะทั้งสองอย่างนี้มันสำคัญพอๆกัน หากคุณมีความคิดดีๆ หรืออยากจะทำอะไรสักอย่างขึ้นมาจงลงมือทำมันทันทีเลยนะคะ เวลาที่คุณต้องการอะไรควรหัดเป็นคนริเริ่มทำก่อนเสียบ้าง แสดงความเป็นตัวเองอย่างชัดเจน ใครๆก็จะหันหน้ามาฟังคุณมากขึ้นนะคะ หรือคุณควรอาจจะเล่นกีฬาที่กระตุ้นให้ตัวเองตื่นตัวเสมอ อย่างเช่นการเล่นเทนนิส การเต้นแอโรบิกนะคะ เพื่อเพิ่มพลังงานหยางในตัวคุณนั่นเองค่ะ ผู้ที่ได้คะแนน ห้าสิบถึงเจ็ดสิบห้า คะแนนนะคะ คุณค่อนข้างอยู่ในจุดสมดุลระหว่างพลังงานหยินหยางนะคะ หมายความว่าคุณสามารถรวมเหตุผลและญาณเข้าไว้ด้วยกันอย่างลงตัว คุณเป็นคนที่ไม่ปิดกั้นหรือเปิดเผยตัวเองมากเกินไป สามารถพัฒนาศักยภาพของตนเองได้อย่างง่ายดาย และใช้มันอย่างชาญฉลาด เนื่องจากคุณเป็นคนที่อ่านคนออกและเข้าหาคนได้ง่ายนะคะ บางครั้งความเครียดและเหตุการณ์รอบๆ ตัวในชีวิตประจำวันอาจจะทำให้คุณเอนเอียงเป็นพลังงานหยินหรือเป็นพลังงานหยางได้ทั้งสิ้น ให้พึงระวังปฏิบัติกิริยาตนเองให้ดี หากรู้สึกว่าคุณยังแก้ไขปัญหาอะไรไม่ได้ด้วยเหตุผล ก็อย่าเครียดนะคะ ลองหันไปใช้ญาณของตัวเองบ้างก็ดีนะคะ
ผู้ที่ได้คะแนน แปดสิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ คะแนน คุณเป็นคนที่มีพลังงานหยางเอามากๆนะคะ เป็นคนที่แสดงออกในการเชื่อมั่นหลักการและเหตุผล ทั้งยังทะเยอทะยาน แน่นอนว่าสมองซีกขวาพลังงานหยินของคุณก็ยังทำงานอยู่ แต่โดยทั่วไปแล้วพลังงานหยางอันแรงกล้ามักจะครอบงำพลังงานหยินเอาไว้นะคะ จนทำให้สัมผัสที่หกของคุณไม่ชัดเจนนะคะ ดังนั้นน่ะคุณต้องสร้างสมดุลเพื่อความราบรื่นในชีวิต และเข้าถึงพลังงานในตัวเองให้มากขึ้นโดยการหาเวลาพักผ่อน เล่นโยคะ ลำไทเก๊ก นวดฝ่ามือฝ่าเท้านะคะ และพยายามอย่าวางอำนาจในเรื่องความสัมพันธ์ทั้งที่ทำงานและที่บ้านนะคะ พยายามฟังความรู้สึกของคุณมากกว่าความคิดบ้างนะคะ ควรสังเกตท่าทีของผู้อื่นที่มีต่อคุณเวลาที่คุณพูดอะไรออกไปนะคะ ความคิดสร้างสรรค์จะช่วยสร้างสมดุลให้กับคุณได้มากขึ้นนะคะ ดังนั้นให้คุณหางานอดิเรกทำอย่างเช่น งานวาดภาพ งานเขียน งานแต่งกลอน ศิลปะดนตรีนะคะ สิ่งที่สำคัญที่จะทำงานให้พลังงานหยินของคุณได้ทำงานได้ดีขึ้นด้วยนะคะ คือให้คุณปล่อยให้มันเป็นไปตามธรรมชาติ วิถีธรรมชาติ ไม่ดึงเหตุผลและหลักการมาใช้มากเกินไปนั่นเองนะคะ ขอบคุณค่ะ
วีคที่สองนี้ตวงจะพาทุกท่านฝึกการเชื่อมต่อ Higher Self เราให้ Higher Self ของเรามาช่วยปฏิบัติภารกิจในการปลุก ดี เอ็น เอ ยี่สิบสาม คู่ของเราให้ทำงานสมบูรณ์แบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ วิธีการให้เราฝึกลมหายใจปราณ ห้ารอบลมหายใจปราณนะคะ โดยที่สี่รอบแรกลมหายใจปราณให้เราหายใจเข้าลึกขึ้นไปที่กะโหลกศีรษะเป็นแสงสีขาวเพชร แล้วไล่ลงมาตามกระดูกไขสันหลังของเรา หมุนทวนเข็มนาฬิกา ตั้งแต่จักระที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วให้หายใจออกเป็นมวลพลังงานสีดำออกไปนะคะ แล้วพอหายใจออกเป็นมวลพลังงานสีดำออกไปแล้ว ให้เราฟอกอากาศให้เป็นแสงสีขาวเพชรเหมือนเดิมนะคะ ทำแบบนี้สี่รอบลมหายใจปราณนะคะ พอรอบสุดท้ายลมหายใจปราณ ให้พวกเราหายใจเข้าลึกขึ้นไปที่กะโหลกศีรษะ ให้เป็นแสงสีขาวเพชร ไล่ลงมาที่กระดูกไขสันหลัง ลงมาที่จักระที่หนึ่ง ให้เป็นพลังงานสีแสงสีขาวเพชรเหมือนเดิม หมุนทวนเข็มนาฬิกาให้เป็นแสงสีขาวเพชร ให้ออกมาเป็นแสงสีขาวเพชรเหมือนเดิมนะคะ ทำแบบนี้หนึ่งรอบลมหายใจปราณ รวมทั้งหมดห้ารอบลมหายใจปราณนะคะ